พบกันอีกแล้วกับช่องหนุ่ยแฟมิลี่ มื้อนี้ยก
ฮอดเวลาแล้วบ่
เสาแหกเสาขวัญ
ฮอดแล้วบ่
ดูเวลากี่โมง
6 โมงกว่าเลยเนี่ยว่าตั้น 7 เลย
เพราะงั้นแก้ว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  มันคือมาอยากให้ผมมาขาวเหลือสีนอก
พ่อใหญ่มาแล้วเอิ้นให้ที่ละพ่อใหญ่มาพ่อใหญ่หยัง
นั่นนะ
ร้านสิย่อเฮือนย่อซ่าน
เพราะไง
พ่อใหญ่ดำ
ขายผมไงกราบ
เฮ็ดเฮือนงามๆเด้
ไม่ไงกราบ
อ
เพราะไงดำไม่ไงกราบ
ประเพณีอีสานเฮาค่ะ
เพราะไงผายไม่ไงง่วง
ก่อนย่อเฮือนยกเสา
มันคือมันกันเด้อ
หลังใหญ่ก็จะมีพระมีพราหมณ์มา อันนี้บ้านเล็กๆทำเอง
ให้ดูมันแห้งเด้อให้โชคกันห้าก็จะเฮ็ดเฮือนหยังยังไงอีก
<laughs>
ถือว่าวันที่หนึ่งเด้อ
ให้ได้รางวัลที่หนึ่งเด้อ
เฮ็ดอีก หลังหนึ่ง
<laughs> สร้างเป็นรีสอร์ทได้หลายหลังเลย
พ่อใหญ่
ทำคาเฟ่
เฮ็ดอีกหลังหนึ่งตำตัวพุ่น
<laughs> สิยกเสา
เอาผู้กรรมการค่ายออกอือ
ถ่ายอีหลีติ ถ่ายให้ผู้ชม FC เบิ่งทั่วโลก
หนาว
พระอาทิตย์ขึ้นอีกแบบสวย วิวก็งาม
แล้วก็เกี่ยวหมอ
ยังเหลือตัวเดียว
เกิดมันมาหน่อย น้องก็เราปวดงานความโก้อยู่
ตาทวดแม่ใหญ่ติ๋มเจ้าให้เจ้าหน้า ดีพ่อใหญ่ผายพ่อใหญ่ดำบ่
หายคนมันก็
เจ้าที่เจ้าทานเจ้าเฮือนเจ้าซ่าน
งานงานง่วง งานกราบ
เจ้าบ้านเจ้าเมือง
งานกราบเอาเพิ่งรู้ก็บอกก็คือ
ย่านพ่อลูก ที่เด่นหมู่น่ะมากินเด้อ พ่อใหญ่เกลหมู่
คิดง่ายอยู่ห่างก็คืองาน
พ่อใหญ่ผาดมาเบิดนั่นล่ะรักสมรักษาเด้อให้ร่ำให้รวย เสสังมังลังยาจามิ
คนไปอยู่ผายถึง
บ่มีมนต์หยังบ่มีแต่นะโมตัสสะนะโมตัสสะ
ขนาดคอยฝันเห็นเจ้าบ้านป้าอ้อยยังฝันเห็น
จัดเหรียญ
อ้าวอยู่ดีมีแห้ง
มกทายกเหรียญ
เจ้าผ้าตั้งวัดตั้งบ้าน
มา ก็เปลี่ยนไปได้ใครจะมี
กินดอกคนกินแล้วก็
ความสุขความเจริญ
เจิด ม่วนนี่กินบ่ได้
อ้าว
เป็นเว้นเลย ดีละละบัดนี้ดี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 
ดี
ดี ดีมื้อนี้วัดทุกไทย
หามือย่างดีเลยเดือนสามอยู่
มันทุกไทยแบบงามเลยมึง
ยิ้ม
มึงต้องมาทำให้กูได้ว่ากูดีกว่าเพื่อน
อะไร
เหยียบแน่เจ้า
ลงมามา
เหยียบไปตอนนกขึ้นก็บ่มี
ฮอดแล้วบ่นุ้ย
มีแต่เท่านั้นแหละมันไงผมว่ามนต์นะโมตัสสะอีดีกว่าหมู่
เอา
พระเทศน์อยู่ไสก็มีแต่นะโมตัสสะ
ไปกดอีกเอาใจพี่
มา
นะโมตัสส
ฮอดแล้วบ่เวลา
ยังไม่ 7 โมงเลย
ง่วย คือโดนแต่บัดนี้
เหลืออีก 3 นาที <laughs> รอเวลา รอฤกษ์ดี ยายบึ้ม ยายสีดา ยายพิมพ์ แล้วก็ยายทำมา เฮ็ดเฮือนให้ยายทำมา
เดือน 4 มื้อ 9 ค่ำนี่เขาก็
โอ้ย คนเรื่อยๆ
เฮือน
เล่าเก่าแล้วเด้อนี่ อยู่ดีมีแฮงแล้วบัดนี้ เฮ็ดเฮือนยายทำมาแล้วบัดนี้
ตักบาตร
ออกมาอยู่นี่
มากินข้าว เป็นสุข ตักให้ลูกสาวเขาอยู่บนนี้
มันก็คือห้องกันค่ะ
ของไผแน่
เฮ็ดทุกปีได้ กันเฮ็ดขวบ 3 ปีกันเฮ็ด
บ่เกี่ยวดอกยายพิมพ์ บ่เกี่ยวขวบ 3 ปีดอก
อ้าว อยู่เย็นเป็นสุขเด้อ
บ่ยากเนาะ ก็เห็นอีนางมันเฮ็ดเนาะ
โอ้ย บ่ทันเอาเงิน
บอกแต่สองสามคน
ลูกแว่หดทีหลัง คำคูณ
โอ้ย
พิมพ์ คำ คำพิมพ์
ใส่เหรียญนี่ก่อน ไอ้ดีให้ค้ำให้คูณหนุนขึ้นได้นี่ ปลูกเฮือนปลูกซาน
ไถอีก อยู่ดีมีแฮง หลายดอก พ่อละหนุ่ย ทุกคน ไถดอก
เออ
คันลูก
คำคูณได้เวลา ยกเสาเอกเสาขวัญ
อ้าว ยก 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 ได้
ร่ำรวย ร่ำรวย
รอดูผลงาน สิงามปานใด
กะเสียกับคุณกาก็นี่บ่
แม่น ต่อเสาเหล็กขึ้น มื้อสันวันดี เรียบร้อย เสาเอก เสาขวัญ แหกหมาน มีโชค มีลาภ ขอบคุณที่ติดตามรับชม อย่าลืมติดตามผลงานลุงแว่ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
เร่งหลายมันสิกินเขาได้ มันก็เละตุ้ม
ใต้แบบนี้